นีว่าตลาดอยู่รุมนี่ยสบายดีทุกคนนี่ก็ขับขัสซช่องเมกลาวชแนลมันอี้เจอกับเม่อีกแล้วมันเซียห้นี่คือใกล้แล้วฮัลโหลเจ้าคับบานจะมายวนเวียดนามจะกี่ยมาอยู่เวียดนามได้ห้าปีครับปีนี้แล้วลองว่าสามสิงแปลกทีเวียดนามเขาจะมาขี่รถไปตลาดจะบอดจอด จะบดจอดอยู่บอลจอดรถเนาะบอกนี่ก็แม่นอันไฟแดงเนาะ่อยเห็นที่ว่าเวียดนามแปลกแปกนีู่่ลาเขาจะจะไปทางเดียวเนาะแล้วเวียดมันจะปล่อยสองทางทั้งหน้าและทั้งหลังแล้วเวลาเลี้ยวนี่มันจะยากยุุงยากเวลาเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะมันจะมาทางซื้อทางหน้าที่อีสาก็คือบีบแก่ครับเปิดไฟเลี้ยวนี่คอยบ่กเขาใจเวลาเลี้ยวซ้ายนี่มันจะเลี้ยวขวาเวลา เปิดไฟครัวน,นี้มันจะเลี้ยวไสยเนาะประมาณนี้แล้วทุกคนเดี๋ยคิดว่ามีอีอย่างอีกที่แปลกอยู่ในเวียดนามไม่ขอคนละนึงคอมเมนต์นะอากาศเมื่อน,นี้ก็คือค่อนข้างหนาวทุกคนแบบเย็นๆแบบแต่ว่าคีวฝา่นจิตกนะแดดบ่มีเลยและอาหารเวียดนามเมื่อแรกของเฮาที่จะกินก็คือแบงหมี่นั่นเองเนาะมันก็จะมีข้าวที่แล้วก็ซ้น ที่อันเขาเพิ่นเอาไปคั่วไปอย่างนี้หละแล้วก็นี่พักนี่ม,มกแตง่งนี่ไข่แล้วก็ใส่ซอยมะเขือเทศมายองเนสหมาอฟางฮอดนี้ทุกคนอาจจะคิดออกแล้วว่าเป็นเมนูแบบใดเนาะคล้ายๆบ้านเฮาห์นะก็คือคล้ายคข้าวเขาจีบันเต้หรือว่าพิกกี้บีนั่นเองเม็ดซังเป็นใส่สิ้นกับไข่เนาะ้าป่นแบบนี้เมนราคาสิบห้าพันโด่งเนาะ้าเอาแต่ใสยย่ยางเดียวก็คือสิบพันโด่งนั่นเองก็คือถูกแหงทุกคนเออเดอร์ของไอ,อไมนเป็นอย่างไงเม,มนูเมนูอย่าง ข้าวเหนียวอันี้ข้าวขาวขาวเหนียวหนาไช่ไชซี่สายแบบเอินวาสวยจึงฉิดสวยจึงถิดอันนี้วาแป้งหมีจึงฉิดแปงหมีจึงิดสวยจึงถิดแปงมีก็คือข้าวจีค่ะเละข้าวข้าวจีปเกบ้านเฮาข้าวหนึ่งก้อนใช่ดูข้าเข้าวขอยจีปิบงมใส่กับกอนดนั่งหนึ่ กินเป็นอย่างโเหนียวใส่ไข่ใส่ซีเิาะภาษาเวียดเขาตื่ไม่น้อยโซยจิงผิดเ้นี่ยมันตู้กินกูกินกูกิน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 กิกิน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 กกิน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 นกิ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 นนกินกินกิกินนนกินกิน พันดองทุกคนจกใหญ่เห็นสิบพันดองคือเงินลาวกะประมาณเท่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดพันเมื่อกี้นี้เฮา m u c ไปสี่สิบพันดองเนาะคือเงินลาวกะประมาณสามสิบปลายพันถือว่าคุ้มอันนี้จะเป็นฮานซาวรถมาซาวรถกันเลยซาวแบบไม่ง่ายเลยบดใหญ่ไหม มันมีอย่างขาบประกันเลยคนจะเอาคันนี้คันสีดแ,ดแดงเนียมีวัดตลาดอยู่รุมเนี่ยขี <laughs> ่รถซื้อเครื่องแล้วนี่โอเ <laughs> ค๋ออ <laughs> แปลกที่รถซื้อเครื่องอยู่ตลาดใต้ดินมีตีไม้เหมือนกันมาตลาดอยู่ซันใต้ดินขี่รถมาซื้อเครื่องซื้อนักกินไปเห็ดเขาสวยนะอันนี้ใบมันต้นเหรอไม่มันต้นเอาไปเห็ดยานางอันต้น,นนะมัดเท่าไหร่วะสองนะสองมันพอปะ เท่าไหรันนี้สามสิบพันโอ้ไม่ก็สามสิบพันดองชื่แค่สามแปดพันดองแด้เมื่อเราได้ไปดิบในการเหตุอาหารครบแล้วเราก็เตรียมกลับไปที่หอเลยเพราะว่าเออตุกทากินข้าวอยู่นั่นเองล <laughs> งบนเรืเไปบนนี้หล่นเนาขาจะไปนหน ไม่ได้เวลาจ่ายเงินจากสมองอาทีไหมใช่ครับเอินสมองหนึ่งสี่ปัิบโอ้โหเขาถึอเลยอากาศยูพีก็คือเย็นๆแบบหนาวๆประมาณ18่แปดองศาทุกคนพอดีอยู่เนาะอาหารสวยพร้อมแล้วมาได้กินข้าวทำกันทุกคนแกงเห็ดเฟืองตำแตงเนะาะหลังจากกินข้าวแล้วพักพรอนนอยนึงเขาเก็าเตรียมตัวออกไปรออีกครัง้งนึงเนาะ ต่ตอนสวยนี่เขาก็จะไปเลาะอยู่ในตัวเมืองท่าเงียนเนาะทุกคนเอมมอมออกเสียงถือเลเนาะก่อนจะเลาะได้เขาต้องมาซาวรถกันเลยทุกคนก็คือถืกแห้งเนาะพิทีคิดว่าจะยากในการเดินทางค่อยแนะนําให้มาซาวรถเนาะแมนขาเจ้าจะลล่เป็นสมงหนึ่งเนาะสมงละสิบพันดงประมาณนี้เลยจุดประสงค์ของพวกเขาในเมื่อนี้ก็จะพากันไปกราบไหว้ขอพอรอยู่ที่วัด มาเบิ่งกันว่าวัดอยู่ที่ประเทศเวียดนามมันจะคือวัดอยู่บ้านฮาบอทุกคนวัดนี้ก็เป็นวัดที่นับถือศาสนาพุทธคือกันเนาะแต่ว่าบอกเลยเลยว่ามันบม่คือกันแน่นอนก่อนที่จะไปฮอดวัดเฮาต้องได้แวะซื้อขนมก่อนทีอโล่ามองกอนนะทุกคนเพื่อจะเอาไปดีถวายอยู่ในวัดเนาะบอนจอดรถนี้ก็คือจอดได้ฟรีทุกคนม่มีค่าใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเนาะเข้ามาทางในก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนก็จะเป็นห้างเนาะซปเปอร์มาร์เก็ตประมาณนี้เลยคล้ายๆบิ๊กซีโลตัส หรือว่าอันซูปเปอร์มาร์เก็ตอันบ้านเฮาหานะก่อนเข้าก็คือต้องได้ฝากกระเปา๋าก่อนเด้ออันนี้ก็ฝากฟรีเนาะม่มีคาใส้ใจ,ใจ่ายคือกันกระปีปลาอุ้ยอันนี้จะเป็น<า>โซนหน<า>ังสือโดเรมอนก็นมีค่ะโดเรมอนเวอร์ชันเวียดเบืองแต่บันเมือก่อนแม่บันเมาที่ปะฮะหาอนีน้ น,นี้จะเป็นซีดนมหัวโหสามสิบเจ็ดก็คาดีงามมากแม่สาเจะเอารสสุกเลตกคมันจะมาหนึ่งสุกเลซื้อของแล้วแล้ว,ลวอันนี้จะเป็นของที่เขาจะาไปแกนเขอานี่ก็ไปไหวออขอส่วนน้อยแต่ว่า คือไหวพระบานเฮามัดส้มโอของแท้บางอันก็จะเป็นมัดมาติด,ดเขียนคำอธิษฐานดีเนาะแบบขอพรอหรอ,อไม่กนเลยว่าจเข้าเขียนะรเขียนอะแบบน,นี้อ๋ออแบมกค,คน We'll กี้ข่าวได้แต่ว่าเพื่นอนโม่ให้ข่าวแล้วเพื่อนปิดแล้วคือจกธรรมศาตาเพื่อนเจาะเนาะ เาจะไปตลาดต่อไปซื้อของกินเลยจุดเซวัดอันนี้เขามาแล้วดิโกไปโกไปซื้อกิีไปซื้อติ่นไก่คล้ายๆแบบซีแบบบิ๊กซีซีพีเนาะเออขี่เป็นรอันนึงแล้วก็ออกมาแล้วเขาก็ไปนั่งไปทแบบไม่รู้ะ่อะไั้กเขออกไปนั่งง่พยไแล้วไปก็ห่ยอีกแล้ว ตอนที่ขาจะไปซื้อเครื่องยุโกเฮาจะแวยุทีแดงโกซีรีก่อนนี้จะเป็นเมืองแบบสไตล์ยุโรปนะทุกคนเขาจะาหาคนสร้างเนาะยังบ่ทัานในแล้วสมบูรณ์เนาะทุกคนแต่ว่าก็มีห้านบางห้น่นเพิ่็สิมาเปิดขายบางแบนเนาะขั้นเปรียบเทียบ,บสซบ้านเฮาก็จะเป็นฟิวคล้ายๆบึงทัดหลวงนั่นเองทุกคนแต่ว่านี้เป็ประเทศแบบฟิวสไตล์ยนะุโรปยุโรปเนาะ มีแต่มองไทยหุกเมืองงามแต่คนแต่ว่าเสียดายแสงม่ค่อยมีเนาะเพราะแดดมาออกอยู่เวียดน้ำอากาศก็นาาหนาวคีอเรามัเป็นสีแข็งตายเมืองกะเย็นทุกคนจนกำหมดเลยแต่ก็บ่กเป็นอุปสรรคเนาะเพราะว่าห้องมักเลาะอ,อยู่แล้ว ผมดันใจแล้วเฮาเดินทางไปที่โก้กันเลยดีกว่า ต,ตนอดเลยพอแล้วโกก็คือขายแบบห่างสับป,ปิรดสีเแบบคือบิ๊กซีฮันดีมันเนียนขายเครื่องเสื้อผ้าคือกันเลยทุกคน ทั้บเมื่ขึ้นนะท้าเ่อึ้นนะสิมตกวะมันไหลตกหมดเลยคอนเทนต์เนีบัตรบัตรฝากรถฟรีนะห้างโอ้ข oh. ี้เราตากล้อตาจนแดงเลยเบลล์ข้าม ขีนบ้างขี้บาอี้้ามบี้าเียนี่อยากได้อันนี้่ใย่่เท่าไรอะราคาตเหรียญเท่าไสองเหรียญตัได้ห้าพันิพก็ได้ห้าห้าต่อเหรียญหนึ่งห้าพันต่อเหรียญชิพันต่อเรียไปที่ชันสองกันนะคะั้นสาม มีสั้นสามคนอะมัสั้นสามสั้นอกนโโกอะไรอะขบวนรคมากว่างมังวงโรละสิบแปดพันสิบสองกวะปุริยาโละสี่สิบเก้า จะบดรถเท่าไหร่นะคะวันนี้แสนตปี่สองแสนา่หนึ่งเก้าแสนหวอเอาตรนี้หนึ่งเก้าสหาก็เลิกเนี้ยเหยียตลาดอ่ะเนี้ยตลาด่ะเี <c oughs> <c oughs>

หนึ space, ่งหนึ่นนะหนึ่งด้วยกันสองคนนี้เลยนะเดินไปดีเที่ยวเวียดนามเมื่อที่สองก็มีประมาณนี้เลยทุกคนเลาะจนเมื่อยสบายดีทางผู้ชมที่เข้ามาใหม่หลาคนเก่าเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดใจให้เด้อบ๊ายบายเจอกันอีพีหน้าเด้อ